ที่สวยสดงดงามนะคะแก้มแดงอ่องต้องนะคะเป็นการแต่งชุดนะคะแต่งหน้าจากร้านจูดี้บ้านเครื่องนะคะ
หลานสีเว้าก่อนกายไอ้ก่อน ยาโสธรประเพณีเก่า มี เรื่องเล่าสืบต่อนานมา ตามตำราพญาขอมสร้างก่อ ผู้สืบ คือยะโส ธร เป็นคำกรโบราณผ้าแต่ง ของกับแสงเสิร์ฟถึงกองยาว พวกผู้สาวพากันฟ้อนออกนา ด้วยท่วงท่าจังหวะงามดี ประเพณีขอฝนฟ้าทรง น้ำท่วมทงฝนฟ้ารินไหล บุญบั้งไฟยโสธรเรื่องเสือ ให้เจ้าเสือที่เก่าตามของ อยู่ในหีสิบสองอยู่ในคลองสิบสี่ ทุกพื้นที่เขตทินดินไทย ให้สดใสและเจริญก้าวหน้า พวกผู้ข้าชาวยะโสธร ขอถวายพระพรองค์ศักดิ์ศรีลำคา ขอจงอย่ามีสิ่งมาผ่าน จงเกษมสำราญ สวรรค์สดชื่น ประเทศอื่นยังเคารพบูชา สองร้อยยี่สิบสี่พรรษาขององค์เหนือเทพ ทั่วประเทศแต่คำสรรเสริญ ขอน้อมส่งสู่สวรรค์ทุกพระองค์ด้วยเถิด
ค่ะสำหรับผู้ฟ้อนรำในขบวนของโรงเรียนป่าติ้ววิทยาประกอบไปด้วย สาวงามนะคะผู้ให้การฟ้อนรำทั้งหมด สี่สิบห้า คนนะคะแล้วก็มีน้องนะคะชุดแดงด้านหลังด้วยร่วมเป็น สี่สิบห้า ในขบวนนี้ค่ะ ดนตรีประกอบเป็นกลองยาวนะคะที่ให้จังหวะซุ้มเสียงที่ชัดเจนนะคะ เป็นหนึ่งขบวนที่ถือว่า เป็นหนึ่งในส่วนร่วมทุกปีของอำเภอป่าติ้วนะคะเป็นความภาคภูมิใจในตัวลูกหลานนะคะที่ร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของอำเภอป่าติ้วด้วยดีเสมอมาค่ะ
ตอนนี้เราจะอยู่ในช่วงของจังหวะช้าๆนะคะจักหน่อยเสิร์ฟว่าจะ
ค่ะอาจารย์จูดี้กระซิบมาว่าขบวนนี้ จะอยู่ในชุดของการแสดงบุญบั้งไฟยโสธรด้วยนะคะของวัดป่าอัมพวันของวัดอัมพ วันนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นที่ อีกครั้งหนึ่งที่ยโสธรค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าจังหวัดยโสธรเรานะคะ การจัดงานที่จะมีขึ้นนะคะ อาทิตย์หน้านี้แล้วนะคะอำเภอป่าติ้วเราจัดก่อนนะคะพรุ่งนี้ก็จะไปช่วยงานระดับจังหวัดนะคะเป็นขบวนเซิ้งนะคะบั้งไฟนะคะ
ค่ะค่ะ ตอนนี้อยู่ที่จังหวะที่หนึ่งนะคะเป็นการร่ายรำประกอบกาบเซิง หลายท่าทีเดียวนะคะ ประกอบไปด้วยท่าไหว้ครูท่าซุมเฮาสาวรำเซิงท่าห่มสบายใส่สิ้นหมาสิ้นหมี ท่าเอิ้นอ้ายฟ้อนเกี้ยวนะคะท่าอีนางหลาอายเขินนะคะ
ดูหุ่นนางรำแล้วนะคะ ผู้ใดเป็นผู้คัดท่านผอบอกคะท่านดรเป็นผู้คัดบอกคะหุ่นนางรำหุ่นเดียวกันค่ะ แบบน้องน้ำนี่ไปบ่ได้เลยเด้น้องน้ำไปเกินเกณฑ์น้องแม่ไปตกเกณฑ์ค่ะ
เราสมัยเราเป็นสาวรุ่นๆก็เหมือนน้องเลยค่ะพี่น้ำค่ะ เรายังมีเอวอยู่นะคะ ขอบคุณแรงใจแรงเชียร์กำลังใจจากพี่น้องอำเภอป่าติ้วทุกๆคนนะคะในที่นี้ เต็นท์ที่ทางทีมงานจัดให้นี้ล้นหลามเลยนะคะพี่น้ำค่ะ
ค่ะ
ประกอบกับเวลาเริ่มบ่ายคล้อยนะคะก็ไม่ร้อนแล้วนะคะ บุญบานเฮาเนาะพี่น้ำเนาะ
ค่ะ ตามกำหนดเวลาที่เรากำหนดไว้นะคะขบวนที่หนึ่งเริ่มเวลานี้พอดีนะคะ จุดที่หนึ่งคือที่นี่นะคะที่สนามหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลป่าติ้วแล้วก็จุดที่สองนะคะที่ริมถนนอดุลประเสริฐนะคะตรงข้ามร้านเจริญชัยนะคะ
ณจุดแห่งนี้ค่ะมีท่านคณะกรรมการให้คะแนนทั้งหมด ห้าท่านด้วยกันนะคะ ท่านผู้แทนจากกศนนะคะคุณชนทัศน์สอนบุญอาจคุณครูชำนาญการพิเศษจากโรงเรียนป่าติ้ววิทยา อาจารย์กัลยาณียศสุนทรผู้อำนวยการกองคลังอบตเชียงเพ็งนะคะคุณอรุณชูรัตน์ คุณครูกศนอำเภอป่าติ้วคุณธัญรัตน์วรโยธา ก็คุณครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลป่าติ้วคุณวิชุดาสัตย์ซื่อค่ะ เรามาต่อที่จังหวะเซิร์ฟเร็วๆนะคะพี่น้ำ ด้านในเต็นท์พี่น้องสามารถ ให้จังหวะโยกย้ายได้ด้วยนะคะจะได้สนุกสนานกับน้องๆนางรำเราค่ะ
คันพี่น้องอีสานเฮาได้ยินเสียงกลองยาวแล้วมันเป็นซี่ห่าวๆตัวนี่ ห่าวก็มูกับพูดติดขอบเวทีนะคะอาจารย์โรงเรียนป่าติ้ววิทยา ห่าวก็มูค่ะ กองเชียร์ห่าวหลายนะคะได้ยินเสียงกลองยาวแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าเราอาจจะขอท่านนายกเพิ่มรางวัลกองเชียร์ด้วย
ท่านเพิ่มเพิ่นก็เอาไปผู้เดียวแล้วเบิ่งทาแล้วนี่
ในช่วงนี้ก็จะมีการแปรขบวนนะคะในรูปแบบ ของการเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เก้านะคะ
ถือว่าเป็นจังหวะสนุกสนุกนะคะจังหวะเร็วที่สนุกสนุกที่ ต้องบอกว่าถ้าคนอีสานได้ยินเสียงกลองนะคะเสียงกลองยาวแล้วนะคะ ห้ามใจไว้อยู่ตอนนี้มันฮ้อนอดไว้จังหน่อยอดไว้จังหน่อย
ที่พิธีกรนั่งนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ กลัวกลัวตัวเองจะลงเวทีแล้วไปร่วมขบวนใช่ไหมคะพี่น้ำ <laughs> นะคะ
ปกติก็ อดีตคนเคยรุ่งนะคะได้ยินเสียงกลองเสียงหมอลำแล้วอดใจบ่อยู่นะคะ
ตอนนี้อยู่ที่เซิร์งจังหวะเร็วเซิร์งบั้งไฟนะคะซึ่งก็เป็นการถ่ายทอดท่ารำนะคะที่ออกมาในรูปแบบที่สนุกสนานนะคะตามแบบอีสาน ก็และการละเล่นพื้นเมืองอีสาน นะคะมีการละเล่นลาวกระทบไม้นะคะรวมถึงนับแงบสาวดีดไหนะคะ ลองดูท่าทางของน้องๆนะคะ ผู้ออกแบบท่ารำนะคะคุณครูจิตประเสริฐอยู่เย็นคุณครูสุริยาวุ้นชีลอนะคะ ชุดเครื่องแต่งกายที่สีชมพูบานเย็นนะคะแล้วก็มีเครื่องประดับนะคะสวยงามเยอะแยะจากร้านจูดี้บ้านเครื่องค่ะ
คุณครูสุริยากับ บ้านจูดี้บ้านเครื่อง คนละคนเลยเนาะ
แม่นเหรอคะโมแมนคุณจูดี้
คนละคน
คนเอาเบิร์ดเนาะ
ค่ะ ขึ้นซื้อค่ะขึ้นซื้อนะคะผู้มีความสามารถนะคะถือว่าเป็นมือหนึ่งของอำเภอป่าติ้วนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดยโสธรและชื่อเสียงนะคะ
เป็นความภาคภูมิใจของอำเภอป่าติ้วตอนนี้ท่านคุณครูทุกท่านก็นั่งไม่ติดเลยทีเดียวนะคะลุ้นกับน้องๆนะคะ
แบกไม้เข้ามาแล้วคือสิแม่น เรา
ค่ะเป็นการ
กระทบไม้
แปรข วนนะคะ อันนี้เป็นการละเล่น พื้นเมืองอีสานนะคะ การละเล่นลาวกระทบไม้
อยากไปลองเบิ่งเด้ ท่านบ่ขาซ้ำนั่น
ค่ะแล้วก็มีเรียกว่างับแงบสาวดีดไห่นะคะ
ค่ะ
หลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นการละเล่นแบบนี้ก็ถือว่าเรามาย้อนความทรงจำในวัยเด็กกันนะคะ สนุกสนานมากนะคะ นี่เป็นแค่ชุดแรกนะคะพี่น้ำอีกสามทีมนี้ต้องรอรุ้นว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือมีการ
ค่ะ
ออกแบบท่าทางอย่างไรนะคะให้เกิดความสนุกสนานและก็ เป็นในเรื่องของการคิดสร้างสรรค์นะคะ
แต่ละขบวนนะคะก็จะมีรูปแบบนะคะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
ชุดการแสดงนี้เราเราเจอกันอีกทีที่งานประเพณีบุญบั้งไฟยโสธรนะคะ ทางคุณครูแจ้งว่าน้องๆทีมนี้จะเข้าไปโชว์ความสวยสดงดงามเป็นหน้าเป็นตาให้กับอำเภอป่าติ้วอีกทีมหนึ่งค่ะ
นี่เพียงแค่ชุดแรกขบวนแรกนะคะคณะกรรมการของเรานะคะ เริ่มที่จะให้คะแนนแล้วนะคะอย่าเพิ่งขมวดคิ้วนะคะ พี่อ๋อยพี่อรุณ
ค่ะ
อาจารย์กัลยาณีอย่าเพิ่งขมวดคิ้วนะคะ
อาจารย์กรรมการทุกท่านบอกว่าวันนี้งานหนักจังเลย
ค่ะ
<laughs> ขนาดชุดแรกนี้ก็แทบจะหาที่ลบคะแนนไม่ได้แล้วนะคะ
ผู้ภาคมวนไปยิ้มไปแล้วผู้ให้คะแนนนั่นจักสิว่าจังใดอะเด้ น่ะเสียงห้องว่ามันเปิดเทปด้วยนั่น สนุกสนานนะคะคนอีสานเฮาขั้นว่ามวนคือมวนเด้ ขั้นว่าเต้นคือเต้นเด้นะคะ
ค่ะซึ่งเกณฑ์คะแนนที่อาจารย์กำลังนั่งพิจารณากันอย่างจดจ้องอยู่ตอนนี้นะคะในเรื่องของความพร้อมเพรียงของขบวนนะคะการแต่งกายของผู้รำเซิงมีความสวยงามตามแบบวัฒนธรรมนะคะศิลปะการรำเซิงสวยงาม การแสดงดนตรีประกอบหมอไหลกองเง่าหาวบอนะคะเสียงดนตรีเป็นยังไงบ้างหรือกลอนเซิงนะคะที่ทาง ผู้ ได้ขับร้องได้ ขับร้องในช่วงแรกนั้นนะคะมีความหมายหรือและมีน้ำเสียงอันไพเราะนะคะ ซึ่งคะแนนเต็มทั้งหมดของการร่ายรำหน้าที่ตรงนี้ที่กรรมการจะให้คะแนน ทั้งหมดห้าสิบคะแนนนะคะ แต่ละทีมของคณะรำต้องมีผู้แสดงไม่น้อยกว่า สามสิบ คน ตอนนี้ป่าติ้วได้ไปแล้วคะแนนก็คือมีตั้ง สี่สิบห้า นะคะ
ก็คือตามเกณฑ์นะคะที่ท่านคณะกรรมการของเราได้กำหนดไว้นะคะ สวดสวด
ค่ะ
ขอทางออกให้นางรับเด้อพี่อพปลเฮากระไดตากล้องกระไดขอทางออกให้นางรับเด้อ
จังหวะที่สามจะเป็นจังหวะสุดท้ายในการร่ายรำและก็จะเคลื่อนขบวนนะคะออกจากสนามนะคะ bye bye นะคะ bye bye ท่านคณะกรรมการท่านผู้ชม ทุกคนค่ะ
บายบายท่านนายกละเด้อบายบายท่านสจเบญจวรรณละเด้อน้องมานะคะ
สวยสดงดงามมากนะคะ
บายบายท่านผอโรงเรียนป่าติ้ววิทยานะคะบายบายท่าน อ่าตัวแทนสถานีตำรวจภูธรป่าติ้วนะคะแล้วก็เลขานุการนายกนะคะ เลขาจูนปีหน้าเราไม่ถือป้ายเหรอคะ